สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2023 มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ดีกว่าครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง ไม่รอช้าตามไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ครับหรือฟุตบอลมหกรรมชิงแชมป์แห่งชาติในทวีปยุโรปซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกครับค่ำคืนนี้ก็จะลงเตะกันทั้งหมด 11 คู่ครับมีคู่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับเริ่มที่คู่แรกครับเวลา 20 นาฬิกาลิทัวเนียจะเปิดบ้านพบกับบัลแกเรีย และในเวลาเดียวกันครับลักเซมเบิร์กจะพบกับลิเตนสไตน์ ในช่วงเวลา 23 นาฬิกาครับจะเตะพร้อมกันอีก 3 คู่นอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านพบกับสกอตแลนด์มอนเตเนโกรจะพบกับฮังการีและอาเซอร์ไบจานครับจะพบกับเอสโตเนียปิดท้ายกันที่ช่วงเวลา 01:45 น.ครับจะลงเตะพร้อมกันอีก 6 คู่เริ่มที่เบลเยียมครับจะเปิดบ้านพบกับออสเตรีย โปรตุเกสครับจะพบกับบอสเนีย หมู่เกาะแฟโรจะพบกับสาธารณรัฐเช็ก ไอซ์แลนด์ครับจะพบกับสโลวาเกีย อัลเบเนียจะพบกับมอลโดวาและคู่สุดท้ายครับไซปรัสจะเปิดบ้านพบกับจอร์เจีย มาดูฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปแอฟริกันโดยคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน 7 คู่ครับเริ่มที่เวลา 20 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกัน 2 คู่ คู่แรกครับแซมเบียจะเปิดบ้านพบกับไอวอรี่โคสต์คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 แอฟริกากลางครับจะพบกับแองโกลา ต่อกันที่เวลา 21 นาฬิกาครับเลโซโทจะพบกับโคโมโรสเวลา 22 นาฬิกาจะลงเตะพร้อมกันอีก 2 คู่แอฟริกาใต้ครับจะเปิดบ้านพบกับโมร็อกโกคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 อีกหนึ่งคู่ในเวลาเดียวกันครับอิเควทอเรียลกินีจะเปิดบ้านพบกับตูนิเซียคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports Extra เวลา 23 นาฬิกาครับบอตสวานาจะพบกับลิเบีย และปิดท้ายกันที่คู่เดียวครับเวลาตี 2ทีมชาติเบนินจะพบกับเซเนกัลคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports Extra วันนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับซึ่งก็เป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์วันนี้ก็จะมีลงเตะกัน 2 คู่ครับเริ่มที่เวลา 2:30 น.ทีมชาติบราซิลจะพบกับทีมชาติกินี และต่อด้วยช่วงเช้าครับเวลา 6 นาฬิกาตรงทีมชาติเอกวาดอร์จะพบกับทีมชาติโบลิเวีย และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนและโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงเตะกันในวันนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนและคิดว่าทีมไหนจะชนะในค่ำคืนนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ